สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องบันทึกลึกลับค่ะสำหรับคลิปนี้เรายังอยู่ใน playlist ผีโหดสยองโลกนะคะ และเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับราชินีไร้เศียรค่ะ พระนางคนนี้ถือว่าเป็นพระราชินีที่สุดแสนจะอาภัพพระนางหนึ่งเลยของประเทศอังกฤษค่ะ และเรื่องราวของเธอนั้นจะเป็นยังไง รอติดตามฟังกันในคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับฟังกันขอกำลังใจให้เราหน่อยค่ะ คนละ1ไลค์ค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องบันทึกลึกลับ อย่าลืมกดกันด้วยนะคะ พระราชินีที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้เธอมีชื่อว่าแอนโบลีนค่ะ พระนางถือเป็นพระราชินีที่สุดแสนจะอาภัพคนหนึ่งเลยของประเทศอังกฤษเพราะว่าเธอเนี่ยต้องระทมทุกข์สุดแสนสาหัส เพราะสามีหมดรักไปก่อนแล้ว และก็ไปมีผู้หญิงคนใหม่อย่างไม่ได้สนใจใยดีเธอเลย แต่นั่นยังไม่พอนะคะ พระนางยังถูกคำสั่งประหารชีวิตอย่างทารุณในเวลาต่อมาด้วย และบางทีสิ่งนี้นี่เองทำให้วิญญาณที่หาความสงบไม่ได้ของพระนาง ยังคงวนเวียนออกมาให้ผู้คนได้พบเห็นจนเกิดอาการขนลุกขนชันกันจนถึงทุกวันนี้ค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องร้อนๆของพระนางแอนโบลีนกัน เราไปฟังประวัติของพระนางกันก่อนค่ะ เรื่องราวของราชินีแอนโบลีนนั้นถือเป็นเรื่องที่โด่งดังไปทั่วโลกเลย แล้วก็มีเรื่องที่ให้พูดถึงกันนับตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 เป็นต้นมา นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่พระนางถูกคำสั่งประหารชีวิตด้วยกิโยติน เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ปีคริสตศักราช 1536 วิญญาณของพระนางนั้นก็ไม่เคยได้รับความสงบเลย รวมไปถึงการปรากฏตัวของพระนางในรูปแบบของวิญญาณที่มันน่าสยดสยอง สร้างความขนหัวลุกให้แก่ผู้คนที่พบเจอ จนมันเลื่องลือกันไปทั่วเลย แต่ก่อนที่จะพบจุดจบแบบทารุณนั้นมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ พระนางแอนโบลีน เธอคนนี้นะคะ เป็นลูกสาวของท่านเอิร์ธแห่งวินไซค่ะ และเธอก็ได้มีโอกาสพบรักกับพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ซึ่งในตอนนั้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินหรือเป็นกษัตริย์แล้ว แต่ว่าพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 เนี่ย ถือว่าเป็นกษัตริย์ที่มีความเจ้าชู้มากค่ะ ต้องบอกก่อนว่าในตอนนั้นเนี่ย พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ครองคู่อยู่กินกับพระราชินีแคทเธอรีนแห่งอารากอน แต่เมื่อมาพบกับแอนโบลีนสาวสวยคนนี้ท่านก็อดใจไม่ไหวค่ะ ต้องปลีกเวลามาพอดรักฝากใจกับแอนโบลีน และในที่สุดเมื่อความรักมันเริ่มสุกงอม ซึ่งเป็นความรักชนิดที่เรียกว่ามันรอไม่ได้อีกต่อไปแล้ว พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ก็หาหนทางหย่าขาดกับพระมเหสีแคทเธอรีนแห่งอารากอนจนได้ ทั้งที่ในตอนนั้นผู้คนต่างคัดค้านนะคะ ได้รับการคัดค้านอย่างหนักเลยจากบรรดา เหล่าเสนาบดีแต่ในที่สุดแล้วแอนโบลีนเธอก็ได้ขึ้นแท่นมาเป็นพระราชินีของประเทศอังกฤษในเวลาต่อมา แต่ความรักมันก็ไม่ได้สวยงามเหมือนกลีบกุหลาบในช่วงตอนแรกค่ะ พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ผู้ที่มีความรักเหลือเฟือซะเหลือเกิน อยู่ในโหมดรักง่ายนายเร็วค่ะ ก็ตัดรักจากพระราชินีแอนโบลีนจนได้ หลังจากที่ทั้งคู่นั้นครองรักอย่างหวานชื่นมาเป็นเวลา 1,000 วัน หรือประมาณ 3 ปีกว่าๆเอง พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ก็ได้พบรักครั้งใหม่ค่ะ หญิงสาวคนนี้เธอมีชื่อว่าเจนซีมอร์ และเหตุผลที่พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 เนี่ยหาทางเลิกรักกับแอนโบลีนก็คือ พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 นั้นหาว่าพระราชินีแอนโบลีนเนี่ยคบชู้ เธอคนนี้ปันใจให้ชายอื่น และนี่เป็นเหตุที่ทำให้รักของพวกเขานั้นต้องสะดุดลง แต่มันยังไม่พอแค่นี้ค่ะ มันยังเป็นเหตุให้แอนโบลีนเนี่ยเธอถูกคำสั่งให้นำตัวไปประหารชีวิตอีกด้วย และระหว่างที่รอการประหารชีวิตอยู่นั่นเอง อดีตพระราชินีแอนโบลีนก็ถูกนำตัวไปคุมขังไว้ที่ Tower of London หรือที่ถูกขนานนามว่าหอคอยเลือด โดยเธอถูกนำมาขังที่นี่เอาไว้ก่อน ระหว่างรอพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 นำเข้าเพชฌฆาตจากฝรั่งเศส รวมทั้งใบมีดกิโยตินจากฝรั่งเศสด้วย นี่มันโหดร้ายมากเลยนะคะกับผู้หญิงคนหนึ่ง และในที่สุดพระนางแอนโบลีนก็ถูกกิโยตินนั้นบั่นพระเศียรจนหลุดจากบ่า หรือเรียกว่าใช้กิโยตินตัดคอค่ะ แต่นั่นไม่ใช่ฉากสุดท้ายของราชินีผู้อาภัพพระองค์นี้ เพราะดูเหมือนว่าวิญญาณที่ไม่เคยมีความสงบของนางเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นฉากแห่งการหลอกหลอนผู้คนที่ Tower of London รวมไปถึงการหวนกลับไปยังถิ่นเก่าของเธอในสภาพวิญญาณตอนหลังด้วย นับได้ว่าแอนโบลีนเนี่ยเป็นวิญญาณหรือผีราชินีที่มีความเฮี้ยนเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะเธอนั้นไม่เคยปล่อยให้ใครได้หายใจทั่วท้องเลย ถ้าต้องเดินผ่านหอคอยแห่งนี้ในเวลากลางคืน หรือแม้แต่ในช่วงเวลากลางวันก็ตาม บ่อยครั้งที่พระนางนั้นจะปรากฏตัวให้ผู้คนได้เห็นในสภาพของผีหัวขาดกันชนิดว่า ตาต่อตาขนหัวตั้งเลยค่ะ ใครที่ใจไม่แข็งพอก็มักจะเป็นลมล้มพับไปในทันที หรือบางครั้งแม้แต่ทหารยามรักษาการที่หอคอยแห่งนั้น ก็ยังเคยพบร่างไร้หัวของพระนางจนเกิดอาการตะลึง ทำอะไรไม่ถูก จะก้าวก็ก้าวไม่ออก จะเดินก็เดินไม่ได้ และก็เป็นที่เลื่องลือกันมากค่ะ ว่าช่วงเวลาที่จะเจอพระนางแอนโบลีนเนี่ยคือช่วงเวลาประมาณ 2:00 ของทุกวัน เพราะช่วงนี้เป็นเวลาประหารบุคคลต่างๆในราชวงศ์ และก็เป็นเวลาประหารพระนางแอนโบลีนด้วย ทำให้ทหารยามจำนวนไม่น้อยได้พบร่างไร้ศีรษะของพระนางในเวลานี้แบบชัดเจน ตาต่อตา ขนหัวตั้งกันเลยค่ะ มีครั้งหนึ่งทหารยามนายหนึ่งถึงกับตะลึงเมื่อเห็นหมอกควันสีขาวรวมตัวกัน เป็นรูปของสตรีโบราณ สวมหมวกโบราณ ต่อหน้า ต่อตา และร่างนั้นก็มีอาการจางๆหายๆอยู่3ครั้ง ก่อนที่จะมีสภาพเป็นหญิงโบราณ เดินตรงปรี่เข้ามาหาเขา ในเวลานั้นเขาตัดสินใจใช้ดาบปลายปืนแทงร่างนั้นอย่างเต็มแรง ก่อนที่จะยิงปืนเข้าใส่ร่างนั้น เสียงนี่ดังสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียว และเหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1964 และก็เป็นเหตุที่ทำให้ทหารยามรายนั้นถูกนำตัวไปสอบสวนอย่างหนัก ก่อนที่จะถูกนำตัวส่งขึ้นศาลพิพากษา และก็มีการปล่อยตัวในที่สุดค่ะ โดยที่เขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลย เพราะเชื่อกันว่าสิ่งที่เล่นงานทหารยามคนนี้ก็คือวิญญาณของพระนางแอนโบลีนจริงๆ อีกจุดหนึ่งในบริเวณพระราชวังซึ่งว่ากันว่าจุดนี้มีคนเห็นวิญญาณของพระนางแอนโบลีนอยู่บ่อยๆ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ก็เป็นตรงที่ร่างไร้เศียรของแอนโบลีนนั้นถูกนำไปฝังเอาไว้ และตรงนั้นเองทหารยามจำนวนไม่น้อยก็มักจะมองเห็นขบวนของเหล่าผีอัศวินจำนวนมาก รวมไปถึงเลดี้หรือเหล่าสตรีชั้นสูงจำนวนหนึ่ง พากันเดินพูดคุยหัวเราะหยอกล้อและก็หาที่นั่งกันตามม้านั่งยาวแบบที่เห็นกันตามโบสถ์ค่ะ แต่สิ่งที่น่ากลัวมากก็คือ ผู้นำขบวนซึ่งเป็นสตรีที่ดูยังไงยังไงเนี่ย ก็คล้ายกับพระนางแอนโบลีนมากๆ ซึ่งหลังจากที่เธอได้นำพลพรรคผีๆมานั่งกันตามที่นั่งโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วิญญาณของพระนางแอนโบลีนก็ปลีกตัวไปยังแท่นบูชาทันที และเมื่อพระนางเดินทางไปถึงแท่นสำคัญนั้น เหล่าพลพรรควิญญาณที่ทหารยามได้เห็นกันเมื่อสักครู่นี้ ก็หายจากสายตาไปในทันที ปล่อยให้วิหารนั้นเงียบราวกับป่าช้าอีกครั้งหนึ่ง และดวงวิญญาณที่ไร้ความสงบของพระนางแอนโบลีนนี่เอง เธอก็ไม่ได้จำกัดรูปแบบ หรือว่าพื้นที่ในการปรากฏตัวแบบภูตผี เพราะว่าพระนาง เธอไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ เธอมาให้เห็นกันแต่ในรั้วในวัง และในหอคอยเลือดแห่งนี้เท่านั้น และก็เป็นที่รู้กันดีว่า ในวันที่ถึงกำหนดครบรอบการประหารชีวิตของพระนางเนี่ย พระนางจะพาร่างไร้ศีรษะของตนเดินทางโดยรถม้าผีสิง กลับไปยังบ้านอันแสนอบอุ่นสมัยที่พระนางแอนโบลีนนั้น เธอยังอยู่ในวัยเยาว์ และก็ยังมีรายงานจากผู้พบเห็นอีกว่า 12 วันเต็มๆหลังคืนคริสต์มาส พระนางแอนโบลีนเธอจะออกมาเดินเล่น เดินเตร็ดเตร่ไปตามพื้นสนาม และก็ตามห้องต่างๆที่อยู่ในร็อกฟอร์ดฮอลล์ แคว้นเอ็กเซสอีกด้วยค่ะ แต่ที่มันน่าหดหู่และน่ารันทดใจที่สุดนั่นก็คือ บ่อยครั้งค่ะที่พระนางแอนโบลีนเนี่ยเธอมักจะไปปรากฏตัวให้เห็นกันที่แฮมป์ตันคอร์ตซึ่งเป็นพระราชวังในสมัยที่พระนางนั้นเคยครองรักกับพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ชุดที่เธอใส่ไปก็จะเป็นชุดสีฟ้าสดใสสวยงาม แต่ถึงแม้เธอจะปรากฏตัวด้วยชุดที่มันสดใสสวยงามยังไง หน้าตาของเธอก็บ่งบอกได้ถึงทุกข์ที่เธอมี ความเศร้าที่เธอเจอ ดวงตา ใบหน้าที่เศร้าหมองสลด จนผู้ที่พบเห็นวิญญาณในวันนั้นก็มักจะอดใจหาย และรู้สึกสงสารในชะตาชีวิตอันบอบช้ำของพระนางตามไปด้วย มีหลายคนค่ะลงความเห็นว่าการที่พระนางแอนโบลีนเธอมาปรากฏตัวให้เห็นบ่อยๆแบบนี้ เพราะว่าเธอนั้นเป็นห่วงลูกสาวของเธอ ลูกสาวคนเดียวที่เกิดกับพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ซึ่งในภายหลังนั้น พระธิดาองค์น้อยก็ได้เติบโตขึ้นมาและเป็นพระนางเจ้าอลิซาเบธที่หนึ่งของประเทศอังกฤษค่ะ นับได้ว่าวิญญาณของอดีตราชินีแสนเศร้าแอนโบลีนนั้น มีทั้งความน่าสงสาร หดหู่ และน่าหวาดกลัวจนขนลุกอีกพระองค์หนึ่งเลยก็ว่าได้ และเรื่องราวของเธอก็จบลงที่ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะสำหรับเราเรารู้สึกว่าพระราชินีองค์นี้เป็นพระราชินีที่น่าสงสารที่สุดเลย เพื่อนๆมาแสดงความคิดเห็นกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับคลิปหน้า บันทึกลึกลับจะนำเรื่องราวน่ากลัวแบบไหนมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนั้น อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆจากพวกเราบันทึกลึกลับค่ะ และสำหรับคลิปนี้ เราขอลากันที่ตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ